สวัสดีจ้าแม่น้อยทำสวนจ้า วันนี้จะพามาบำรุงมัลเบอร์รี่ในกระถางนะจ๊ะ ออกลูกให้แม่น้อยอยู่นะ นี่ เห็นไหมออกลูกทุกกิ่งเลยจ้า นี่ เห็นไหม ได้ลูกอยู่จ้ะ ด้านล่างก็มีนะคะเดี๋ยว สุกแล้วไหมนุ่นเดี๋ยว เห็นไหมคะนู่นอ่ะ นี่ค่ะในกระถางไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ นี่แม่น้อยก็เตรียมดินแล้วก็หญ้ามาคลุมเนาะหญ้ายังไม่ทันแห้งเลยค่ะ ไข่หนึ่งฟอง เห็นเขาทำกันแม่น้อยก็ลองดูบ้างถ้าเผื่อ ลูกเขาจะขยายเยอะขึ้นเนาะเพื่อนๆนี่ค่ะก็มีน้ำซาวข้าว นมจืด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่แม่น้อยมีหลายสีเลยนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยดู นี่สีเขียวมรกตจ้า สีเขียวเห็นไหม นี่สีเขียว อันนี้สีแดง สีแดง ส่วนอันนี้ ออกสี ออกค้ำๆนะคะออกน้ำตาลเข้มๆสี ประมาณอะไรอ่ะเขาเรียกสีอะไรคะ เนี่ยสีเข้มน้ำตาลออกเข้มๆอ่ะเนาะ แล้วก็อ่ะผงชูรส ตราอะไรก็ว่ากันไป ใส่ไปประมาณ ช้อนชาครึ่งช้อนชา ไม่มีสูตรตายตัวหรอกเนาะพวกเรา ใส่นมสดลงไปจ้านมจืดนะจ๊ะ เทลงไปสักประมาณ เท่าๆกับไข่อะค่ะ ตีให้เข้ากันก่อน ให้ผงชูรสละลายนะคะอันนี้แม่น้อยใส่ทั้งเปลือกไปเลยนะคะไข่หนึ่งฟอง น้ำซาวข้าวสัก เป๊กหนึ่ง ง่ายๆค่ะเนาะ ใส่ตัวนี้ดีกว่า สีเข้มๆหน่อย เพราะมีเดือนยี่ ได้ข่าวน้องมีแฟนใหม่ แซะก่อนนะคะแซะแซะแซะ เซาะเซาะ โกยโกยหน่อย แม่น้อยมีเศษอาหารนะคะ นี่อยู่ในหม้อเนาะเศษอาหารจากครัวเรือนนี่แม่น้อยจะใส่ลงไปก่อนนะคะ พวกเศษผักเศษอะไรต่างๆเนี่ยเนาะ ใส่ลงไป ด้านข้างนะคะ กระดูกใส่ลงไปด้านข้าง เดี๋ยวเช็ดก่อนให้เรียบร้อยสิ กดลงไป ใส่ลงไป กดลงไป แล้วก็เอาดินมากลบค่ะ ถามว่ามดจะขึ้นไหมไม่ขึ้นค่ะเพราะเรามีจานรองเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยย่อยค่อยกินไปนะจ๊ะ แห้งคอตลอดลำธาร เมื่อเดือน11น้องให้สัญญา ใส่ลงไปจ้า นั่นขวัญตาในเดือน12ที่เตรียมขันหมากทั้งรับปากว่าจะซื้อทอง แล้วก็รดด้วยน้ำซาวข้าว ไม่งามจะไปไหนเนี่ยถามหน่อยสิไม่งามจะไปไหนจ๊ะ ใส่ดินลงไปค่ะดินหมักของเราเองนะคะหมักจากเศษอาหารใบไม้แห้งหญ้าสดหญ้าแห้งในสวนของเรานะจ๊ะ เพิ่มลงไปให้เขา เพราะในเดือนยี่ได้ข่าวน้องมีแฟนใหม่ โอ้เอ๋ยน้ำใจ สาวชาวบ้านนา ช่างเป็นไปได้ ดังสายน้ำเจ้าพระยา พอถึงเดือนสี่เดือนห้า ลำเจ้าพระยาก็แห้งลง เช็ดให้น้องค่ะ จะได้สะอาดสะอ้านนะคะ เห็นไหม ในกระถางเราก็จะไปวางนะ ข้างบ้านข้างเรือนของเราเนี่ยค่ะ ให้เขาสวยๆ กินได้ด้วยสวยด้วยเห็นไหมคะ เนี่ย กินได้ด้วยสวยด้วยเนาะ ปิดท้ายด้วยหญ้าแห้งค่ะ คลุมดินไว้ให้เขา ไม่แห้งดีนะคะ นี่ยังพอหมาดๆ แม่น้อยดึงออกไว้เมื่อวานนี้จ้ะ ให้เขาคลุมหน้าดินนะ ดินเขาจะได้นุ่มค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราวางไว้แต่เฉพาะ ดินล้นๆเลยเนี่ย เวลาเขาโดน แดดโดนลมน่ะ ดินเขาจะแห้งแล้วจุลินทรีย์เขาจะลงไปอยู่ข้างล่างอะทำให้หน้าดินแห้งเนาะ แต่ถ้าเราเอาหญ้าเนี่ยหญ้าแห้งหญ้าสด และหญ้าหมาดๆอย่างนี้ดีนะคะ จะทำให้ดินน่ะนิ่มค่ะเพื่อนๆแต่ถ้าหญ้าแห้งเลยเนี่ย ดินจะ ไม่ดีเท่านี้ไม่ดีเท่าหญ้าสดนะ ดินจะนุ่มดีหญ้าสด เมื่อเดือน11น้ำเริ่มไหลนอง ได้อยู่วักเดียว <laughs> พอเดือน12น้ำในคลองก็แห้งขอดลง ครั้นถึงเดือนยี่ น้ำก็รีไหลลงไหลลง เหตุไฉนน้ำใจอนง ไหลคดลงเมื่อน้ำเดือนยี่ กดลงไปให้ ไม่ต้องโผล่มา ให้เกะกะ ตาเรา <laughs> ให้เขาอยู่ให้โอเคแต่งเขาสักนิดนึงเนาะเอาใบออกค่ะ โหระพาก็เอาใบออกเลย เพราะในเดือนยี่ได้ข่าวน้องมีแฟนใหม่ เดี๋ยว จับกล้องขึ้นข้างบนนิดนึงค่ะ โอ้ยน้ำใจ คนชาวบ้านนา ช่างเป็นไปได้ ดังสายน้ำเจ้าพระยา ตัดใบออกให้เขาหน่อยค่ะลูกเขาจะได้โตเนาะ ยอดออกด้วย เราจะตัดออกเป็นบางใบนะคะ เอาไว้ให้เขาสังเคราะห์แสงบ้างเนาะ ให้เขาได้หายใจบ้างค่ะ เพราะว่าพืชจะหายใจทางใบเนาะ เหมือนถ้าเขาไม่ได้หายใจเขาก็จะอยู่ไม่ได้อะค่ะ ถูกไหม สิ่งมีชีวิตต้องหายใจเนาะ ขนตาในเดือน 12ทั้งรับปากว่าจะซื้อทอง เอาไม่เข้า ทำไมไม่เข้าอ่ะแม่น้อยเพิ่งเปลี่ยนใบมีดใหม่นะเนี่ย ไม่เข้า ไม่เข้าค่ะ เดี๋ยวต้องไปเอาอันใหม่มาใช้ อ๋อมันหรือว่ามันอ่อนเกินเลยตัดไม่เข้า เอาไม่เข้าโอเค ได้แล้วค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งมุมสวยๆกันเนาะ ยังไงคะ เห็นไหม มัลเบอรี่ในกระถางของเรา นะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจแม่น้อยนะคะ ลองไปปลูกกันดูเนาะมัลเบอรี่ในกระถางจ้าสวยๆแล้วก็เอาไปใส่น้ำปั่นนะคะ รวมกับผลไม้หลายๆอย่างผักผลไม้ที่เราปลูกในสวนของเราเนี่ยนำไปปั่นได้หมดเลยค่ะใบหม่อนก็ปั่นได้นะคะใบก็ปั่นได้ใบมะนาวโห ลูกมะนาวโห ทุกอย่างทำได้หมดเลยใบขิงเห็นไหมขิง ใบขิง หัวขิง ขมิ้นขาวขมิ้นเหลือง กระชาย ปั่นได้หมดเลยจ้ะเนาะ ร่างกายเราจะได้แข็งแรงเนาะกินผักปลอดสารในสวนของเราไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ